เปิดเพลงกระแสเข้ามาซิพุ่มพวงดวงจันทร์
โอเค เอาเป็นกระแซะเข้ามาซิจาก YouTube Music นะ
อ่าฮะ
จะเปิดทางลำโพงในห้องนอน
สวัสดีทุกคน NewbLifestyle รีวิว Gadget กลับมาอีกครั้ง วันนี้เราว่ากันด้วยไอเทมสุดท้าย ที่จะทำให้ห้องนอนหรือว่าคอนโดของเราเนี่ยกลายเป็นโรงหนังส่วนตัว คือเมื่อ 2 EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการรีวิวเจ้า WANBO T2MAX ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ที่เอาไว้ฉายภาพไปแล้ว เรารีวิว Mi Stick ซึ่งเป็นสมองกลหรือว่าเป็นตัวAndroid TV ที่เอาไว้ใช้กับตัว WANBO T2MAX ไปแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวตัวกระจายเสียงหรือว่าตัวให้เสียงของการทำ home theater หรือว่าโรงหนังในห้องนอนกันบ้างก็คือเจ้า Mi Smart Speaker เครื่องนี้นั่นเอง ซึ่งเจ้า Mi Smart Speaker ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงเหมือนตอนที่ตอนแรกตอนต้นคลิปเราเปิดเพลงกระแสกระแสกระแสเข้ามาซีกับพุ่มพวงเนี่ยก็รู้แล้วว่าคุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากทีเดียว เพราะว่าตัวลำโพงเนี่ยเขามีระบบ DTS หรือว่า Digital Theater System ด้วยไดรเวอร์เนี่ยก็มีขนาด 63.5 มิลลิเมตรดอกลำโพงเนี่ยมีขนาด 2.5 นิ้ว ก็เรียกได้ว่าเสียงดีเสียงดังเลยแหละ แต่ว่านอกจากจะให้เสียงดีแล้วเนี่ย เจ้าลำโพง Mi Smart Speaker เนี่ยยังสามารถสั่งงานด้วยเสียง เชื่อมต่อกับ Google Assistant แล้วก็ Google Home ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเริ่มจากตัวเครื่องด้านนอกก่อนเลย คืออย่างนี้ทุกคนเมื่อเราซื้อเจ้า Mi Smart Speaker นี้มาไม่ว่าจาก dealer อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะได้แน่นอนว่าก็ต้องได้ตัวเครื่องมาก่อน ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย แต่อุปกรณ์อีกสิ่งหนึ่งที่จะได้เพิ่มด้วยก็คือตัวอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จของเขาเนอะไม่ใช่สายชาร์จสิเป็นสายที่เป็นสายจ่ายไฟของเขาเพราะว่าเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยเป็นอุปกรณ์ต้องใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาด้วย ทีนี้ทุกคนเรามาเจาะลึกในเรื่องของดีไซน์และก็ขนาดตัวเครื่องกันดีกว่า ขนาดของตัวเครื่องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 131มิลลิเมตรคูณกับ 104มิลลิเมตรและก็คูณกับ 151มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 842 กรัม ก็คือขนาดประมาณ 1 ฝ่ามือเลยครับ ฝ่ามือใหญ่ๆของเบนนี่แหละ ประมาณ 1 ฝ่ามือเลย ด้านบนเนี่ยก็จะมีรูไมโครโฟน 2 รูแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนมาให้ด้วย กรณีที่เราอาจจะมี Home Automation อยู่แล้ว ไม่อยากให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยทำงานซ้อนกัน ปุ่มนี้เนี่ยก็สามารถใช้ปิดไมโครโฟนที่ตัวเครื่องเนี่ยเอาไว้รับคำสั่งได้ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีปุ่มเล่น ปุ่มหยุด และก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงด้วย ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับทุกคน ด้านบนเนี่ยก็จะเรียบๆเลย ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน และรอบๆตรงขอบของตัวเครื่องด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นไฟ LED เพื่อแสดงสถานะต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าแต่ละสีของไฟเนี่ยบอกสถานะอะไรบ้าง จากนั้นลงมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องหลักๆ แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่องลำโพงของเขานะครับ ดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยเลย วางตกแต่งบ้านได้โอเคเลย ด้านหนึ่งก็จะมีโลโก้มีอยู่ ส่วนตรงข้ามกันเนี่ยเป็นด้านหลังก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์สำหรับส่งไฟเข้าตัวเครื่องนั่นเองครับ อันนี้บอกก่อนนะครับทุกคนเห็นขนาดเขาเล็กๆ ดูพกพาสะดวกแบบนี้เนี่ยเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะสามารถพกไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีการเสียบไฟเพื่อใช้ไฟในการใช้งานตลอดเวลาด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบปลั๊กและก็ใช้งานกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเบนเสียบตัวอะแดปเตอร์กับปลั๊กเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยใช้งานง่ายมากคือเราก็เอาปลายสายของเขาเนี่ยเสียบเข้าที่บริเวณด้านหลังเครื่องปุ๊บตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเปิดอัตโนมัติเลยทุกคนจะมีสัญญาณไฟ LED ด้านบนเนี่ยกระพริบสักพักหนึ่งประมาณสัก 30 วินาทีเนี่ยเรารอให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาเซตระบบด้านในก่อน พอไฟตรงนี้เนี่ยหายกระพริบปุ๊บมีเสียงสัญญาณดัง เราถึงจะเริ่มสั่งงานเขาได้ ทีนี้มาดูเรื่องซอฟต์แวร์ครับทุกคนระหว่างรอตัวซอฟต์แวร์ต่างๆ ด้านในนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความจุ 256 เมกะไบต์แล้วก็มีแรม 512 เมกะไบต์แต่ว่าช้าก่อนใครที่กำลังแบบเฮ้ยตายแล้วทำไมแรมมันถึงได้น้อยแบบนี้อย่าลืมว่านี่เป็นแค่ลำโพงนะครับทุกคนรับคำสั่งได้ประมวลผลคำสั่งรับ Wi-Fi แค่นี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าแรม 512 เนี่ยเพียงพอแล้วแน่นอนทุกคนเรื่อง Wi-Fi ที่ตัวเครื่องเขาสามารถเชื่อมได้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าผ่านทางแอป Google Home ได้เลยเนาะโดยตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 และก็5 กิกเลยรวมถึงตัว Bluetooth เนี่ยก็มี Bluetooth 4.2 เซตผ่านแอป Google Home ได้เช่นกันทีนี้ทุกคนตัว Bluetooth เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิด Bluetooth และก็สั่งให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาเปิด Bluetooth เช่นเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อได้เป็นการ cast เสียงกันเนาะอย่างเช่นเราก็สามารถที่จะเปิดเพลงหรือว่าดูหนังในมือถือของเรา แต่ว่าให้เสียงเนี่ยออกไปทางลำโพงได้เช่นเดียวกันอ่ะอย่างเช่น
อีแก้วปิงกา
ก็สามารถทำได้นะฮะ ทีนี้นะครับทุกคนการตั้งค่า Wi-Fi ของตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้จากแอป Google Home เลยคือแอป Google Home เนี่ยพอเรากดเข้าไปเนี่ยและถ้าเกิดว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ที่เป็นของ Google หรือว่าสามารถเชื่อมต่อ Google ได้เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้ด้านในเลยอย่างนี้ อย่างตัว Mi Smart Speaker ของเราเนี่ยเป็นตั้งชื่อว่าลำโพงในห้องนอนเนาะเมื่อเปิดแอปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาในหน้าจอเลยว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โดยการใช้งานนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตัว Mi Smart Speaker เนี่ยเขาเป็นแบบการสั่งงานด้วยเสียงเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถสั่งงานเขาด้วยเสียงผ่านทาง Google Assistant ได้เลยโดยการพูดว่า พอเราพูดปุ๊บตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสัญญาณไฟ LED ขึ้นมา อันนี้คือเขาพร้อมที่จะรับคำสั่งจากเราแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเราก็สามารถสั่งได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงจาก Account Spotify เปิดเพลงจาก YouTube Music หรือว่ารายงานสภาพอากาศ คือเราสามารถสั่งทุกอย่างได้ตามที่เราสั่ง Google Assistant ได้เลย แต่ว่าทีนี้นะครับทุกคนการเชื่อมต่อ Account ต่างๆ ที่จะให้เขาใช้งานได้ผ่านตัว Mi Smart Speaker เนี่ยเราจะต้องเซตการตั้งค่า Account เหล่านี้เนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชัน Google Home ก่อน เราก็ทำการเชื่อมต่อเข้าไปในมือถือ แล้วก็เซตตั้งค่านู่นนั่นได้เลย ไม่ยากครับทุกคน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนเป็นทำการตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำการรายงานหรือว่าเล่นเพลง หรือว่าทำทุกอย่างเนี่ยตาม Account ที่เบนได้เชื่อมต่อกับตัว Google Assistant เอาไว้เลย ทีนี้ทุกคนมันจะมีอย่างที่บอกว่าไฟด้านบนเนี่ยเขาจะแสดงสถานะใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เป็นสีขาว เป็นไฟที่เราเรียกเขาเขาจะพร้อมใช้งานก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มปิดเสียงด้านบนนี้ไฟของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นสีส้มๆเข้มๆแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในกรณีที่เราอย่างที่บอกตอนต้นนะว่าไม่อยากให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการจับคำพูดโอเค Google ในบ้านหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะกดปิดไมโครโฟนของเขาเอาไว้ได้เลยเขาก็จะไม่รับคำสั่งจากเรานั่นเอง อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการรีวิวการใช้งานเจ้า Mi Smart Speaker นี้กัน อย่างที่กระทำเมื่อสักครู่นี้เป็นขอดูเสียงคำว่า ออกเนาะเพราะว่าเผื่อใครที่มีอุปกรณ์ของ Google อยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะได้ไม่ดังต้องแสดงรับคำสั่งกันวุ่นวายไปหมดอ่ะโอเค เดี๋ยวไปรีวิวการใช้งานกันเลย สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ 34 องศา และมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศา และต่ำสุด 27 องศา
อ่ะถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะ อันนี้บอกก่อนนิดนึง การประมวลผลของเขาเนี่ยการโต้ตอบเนี่ยจะเร็วจะช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ของที่บ้านเราด้วย เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการส่งข้อมูลคำสั่งของเราเนี่ยไปที่ Google และ Google ถึงจะประมวลผลคำตอบส่งกลับมาที่ตัวเครื่องฉะนั้นเนี่ยความไวความเร็วในการตอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยส่วนหนึ่งนะทุกคนอ่ะทีนี้คำสั่งต่อไป ตั้งนาฬิกาปลุกตอน 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้
เรียบร้อย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สำหรับพรุ่งนี้ เวลา 6 นาฬิกา
ที่ทุกคนการเปิดเพลงเนี่ยเราสามารถที่จะบอกให้เขาเปิดเพลงเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกจาก account ของแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราเชื่อมต่อเอาไว้ก็ได้อย่างเช่น เปิดเพลง
Sure, Playing with Fire from YouTube Music. Playing on Lafong Nihong NXN.
ก็จะมีการเปิดเพลงขึ้นมาจาก YouTube Music แต่ว่าคนที่ตอบรับเราก็อาจจะเป็นคนไทยบ้างคนฝรั่งบ้างก็สับๆกันไปเนาะหรือว่าเราจะสามารถเลือกเปิดเพลงจาก Account ก็ได้อย่างเช่น เปิดเพลงจาก YouTube Music
Alright, music from YouTube Music. Playing on Lafong Nihong NXN.
ก็จะเป็นเพลงที่ถูกเปิดจากAccount YouTube Music ของเราแล้ว หรือจะเป็น Spotify ระบุชื่อเพลงยาวๆไปเลยก็ได้ อย่างเช่น เปิดเพลงกระแสเข้ามาซีของพุ่มพวงดวงจันทร์จาก Spotify
รับทราบ เอาเป็นกระแซะเข้ามาซิจากสปอติฟายนะ จะเปิดทางลำโพงในห้องนอน
คำสั่งยาวเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันทุกคน เพลงที่เปิดก็ถูกต้อง เปิดจาก Account Spotify ก็ถูกต้อง และคำว่าเปิดจากลำโพงในห้องนอนคือ ชื่ออุปกรณ์ที่เราเซตเอาไว้ใน Google Home ตั้งแต่ต้นเลยเราสามารถเซตอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้เป็นชื่อต่างๆได้ใน Google Home เลย เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าใครใช้หลายเครื่องเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนได้เนาะ หรือว่าจะเป็นการสั่งให้เขาเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันอย่างเช่น เปิดเพลงเชฟบะ
ได้เลย เอาเป็นเชฟบะอาภาพรนครสวรรค์ Official MV เพลงลูกทุ่งจาก YouTube Music นะ
ได้เต็มยศมาก
จะเปิดทางลำโพงในห้องนอน
ได้ เพลงก็ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเพลงมันดังไปหน่อยมันจะสนุกเกินไปแล้วอยากจะลดเสียงก็ทำได้ ลดเสียงเหลือ 30% เพลงก็จะเบาลงทุกคนหรือว่าจะการเพิ่มเสียง เป็น 70% ก็ทำได้หรือจะหยุดเพลง หยุดเพลง ก็หยุดแล้วก็เป็นอีกสิ่งที่สามารถทำได้แล้วก็ค่อนข้างสะดวกมากเลยทีเดียวแต่ว่าใครที่เปิดเพลงทิ้งไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ในบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกเอ้ยมันดังไปมันเบาไปหรือต้องการจะพอสมันเนี่ยก็สามารถสั่งงานผ่านทางเสียงได้เลย ทีนี้ทุกคนขอบอกเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราใช้งานทดลองใช้งานเป็นการสั่งงานผ่านเจ้าตัวMi Smart Speaker อย่างเดียวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT อื่นๆในบ้านได้ด้วยนะสำหรับบางคนที่เปลี่ยนบ้านเป็น Smart Home เปลี่ยนคอนโดเป็น Smart Home เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ของMi หรือว่าของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวก IoT ต่างๆอยู่ในห้องค่อนข้างเยอะใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเรามีอุปกรณ์ของMiเยอะมันจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mi Home เจ้าตัว Mi Home เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานให้มันเชื่อมต่อกันได้ คือเราสามารถที่จะสั่งงานอุปกรณ์ IoT อื่นๆในบ้าน ไม่ว่าจะเป็น Mi Stick หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยผ่านทางเจ้า Mi Smart Speaker นี้ได้เช่นกัน แต่ว่าในกรณีวันนี้เนี่ยเบนเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อเอาไว้ เนื่องจากว่าห้องเบนไม่ได้มีอุปกรณ์ IoT เยอะนักเนาะ ก็ใครที่อยากจะทดลองหรือว่ามีคำถามว่าเอ้ยมันสั่งงานอุปกรณ์อื่นได้ไหมก็สามารถทำได้ 100% เลยทุกคน แต่รีวิวของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคน เพราะว่าเบนซื้อเจ้า Mi Smart Speaker ตัวนี้มาถึง 2 ตัวด้วยกันสักครู่ เน่เป็นยังไงล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารีวิว Gadget 4 part แรกของเราเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนห้องเปลี่ยนคอนโดเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัวใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยการที่มีลำโพง 2 ตัวเนี่ยโรงหนังในห้องของเราเนี่ยก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้น ซึ่งการใช้งานทุกคน ถ้าเกิดว่าเราซื้อมา 2 ตัวแบบนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าในแอป Google Home ได้ด้วย ว่าจะให้ตัวไหนเนี่ยเป็นตัวหลักตัวไหนเป็นตัวรับคำสั่ง แต่ว่าตอนที่เสียงมันออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาจาก 2 ตัวเลยนั่นแหละ แต่เราจะมาทดลองการใช้งานลำโพง Mi Smart Speaker ทั้ง 2 ตัวพร้อมกันให้ดูในคลิปถัดไปที่เป็นคลิปเอา Gadget ทุกอย่างที่เรารีวิวเนี่ยมารวมกัน และเปลี่ยนห้องให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ ต่อไปช่วงสุดท้ายทุกคนมาสรุปข้อดีและก็ข้อจำกัดของเจ้า Mi Smart Speaker นิดหนึ่งข้อแรกที่เป็นเห็นว่าเป็นข้อดีของเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยก็คือในราคานี้นะทุกคนในราคา rate ราคานี้เนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับคำสั่งหรือว่าการให้เสียงคุณภาพค่อนข้างดีมาก เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าในไมค์เนี่ยมันรับรู้ได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาฟังด้วยหูสดๆเนี่ยคุณภาพเสียงของเขาถือว่าค่อนข้างดีเลย ยิ่งพอใช้งาน 2 ตัวเนี่ยที่เราจะทำให้ดูในคลิปหน้าเนี่ยยิ่งกระหึ่มเข้าไปใหญ่เลย และอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถรับการสั่งเป็นสำเนียงไทยได้อะเดี๋ยวขอไม่ดูเสียงนะทุกคนเดี๋ยวจะสั่งให้ดูเป็นสำเนียงไทยโอเค Google เขาก็สามารถรับคำสั่งได้ไม่จำเป็นต้องแบบโอเค Google Google อะไรไม่ต้องเลยโอเค Google ได้เลย และก็อีกหนึ่งข้อดีก็คือว่าเขาเนี่ยใช้งานค่อนข้างสะดวกผ่านจากทางมือถือก็ได้ เพราะว่าเขาลิงก์กับตัว Google Assistant เนาะไม่ว่าจะเป็น Google Home การตั้งค่าการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายมากผ่านทางแอปพลิเคชัน Google Home นั่นเอง ทีนี้ทุกคนมาดูข้อจำกัดของเจ้า Mi Smart Speaker กันบ้าง ตัวเครื่องเนี่ยเอาจริงๆเท่าที่เจอมาข้อจำกัดของเขาก็คือว่าการสั่งงานเนี่ยบางทีมันจะมีจังหวะงงๆ จังหวะรวนบ้าง เมื่อกี้ที่ลองสั่งงานตอนอัดรายการเนี่ยก็จะมีบ้างที่AI ที่ตอบกลับมาเนี่ยบางครั้งก็เป็นภาษาไทย บางครั้งก็เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้มันเกิดจากการที่เราสั่งเข้าไปแบบไม่ชัดเจน หรือเขาจับไม่ถูกว่าเราพูดภาษาอะไร ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจับจังหวะของตัวเครื่องถูก และพูดชัดเจนมากพอเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานและก็สั่งงานได้อย่างราบรื่นเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเขาทำได้ดีมากๆทุกคนในราคาระดับแค่แบบ1,500 1,600 2,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยราคาแบบนี้เนี่ยทำได้คุณภาพขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆนะส่วนตัวคิดว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็CondoNewb ซื้อเจ้า Mi Smart Speaker ทั้ง 2 เครื่องนี้เนี่ยมาจากช่องทางก็คือ JD Central เนาะราคาของเจ้าตัวMi Smart Speaker ที่ CondoNewb ได้มาทุกคนทั้ง 2 ตัวเนี่ยราคาไม่เท่ากันเนอะอยู่ที่ประมาณหลักพันกว่าบาทจำได้ว่าตัวหนึ่งเนี่ยซื้อมาที่ 1,421 บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น 1,726 บาท เป็นการกดโค้ดลดเอา 2 ตัวบวกกันก็แบบอ่ะ3,000 นิดๆนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดโค้ดเนี่ยอันนี้คือซื้อใน JD Central เนาะถ้าไม่กดโค้ดเนี่ยราคาที่ขายอยู่ก็ยังมีนะ1,500 1,600 1,700ก็ยังมีราคานี้อยู่เลย ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีและก็คุ้มค่ามากสำหรับราคาเท่านี้ และทำได้ขนาดนี้เนี่ยส่วนตัวบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็สุดท้ายทุกคนก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมนะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำการควบรวม Gadget ทั้ง 3 ตัว 3 ตอนที่เราทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยมาทำให้ห้องนอนหรือว่าบ้านของเราเนี่ยกลายเป็นโรงหนังส่วนตัวกันก็อย่าลืมติดตาม CondoNewb ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์รวมถึงกดกระดิ่งให้กับ CondoNewb Channel ด้วย หรือว่าใครมีข้อซักถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่า inbox มาทางเพจของเราก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะเดี๋ยวเจอกันอ่ะบ๊ายบายจ้า เปิดเพลงเชฟบะ
ได้เลย เอาเป็นเชฟบะอาภาพรนครสวรรค์ Official MV เพลงลูกทุ่งจาก
จะเต้นต่อซะหน่อย
YouTube Music นะ
ได้ไป
จะเปิดทางลำโพงในห้องนอน
เปิดสักที